สวัสดีครับกระผมนายวิษณุตางาม ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูผู้สอนได้จัดการเรียนการสอนออกเป็นสองรูปแบบคือ รูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนดีมานด์ เนื่องจากบริบทของนักเรียนโรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนและรับจ้าง ซึ่งนักเรียนบางส่วนจึงต้องช่วยผู้ปกครองทำงาน จึงทำให้เกิดการจัดการเรียนการสอนในสองรูปแบบ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Meeting โดยใช้เทคนิคการสอนและสื่อการสอน คือการอธิบายและประกอบสื่อการสอนเป็นคลิปวิดีโอจาก YouTube และสื่อการสอนจากครูผู้สอนที่จัดทำขึ้น สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะครับในห้องเรียนดนตรีกับครูวิษณุนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่ององค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนาะสำหรับองค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับนักเรียนวันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามองค์ประกอบด้วยกันก็คือนะครับองค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับองค์ประกอบของดนตรีสากลแล้วก็องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านครับในส่วนของวันนี้ครูจะหยิบยกมาแค่องค์ประกอบเดียวก็คือองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยครับ ภาคแรกเลยนะครับมาเรียนก็คือภาคเหนืออ่าภาคเหนือนะครับถ้าใครเคยไปก็น่าจะรู้เนาะภาคเหนือเป็นยังไงภาคเหนือก็จะมีอากาศที่เย็นสบายใช่ไหมครับมี ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาใช่ไหมครับ สำหรับภาคเหนือเนาะก็จะเป็นภาคที่มีชาวไทยนะครับหลายเชื้อชาตินะครับและมีลักษณะนะครับมีอาณาเขตติดกับประเทศเมียนมา และลาวนะครับจึงทำให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมนะครับทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับคนภาคเหนือนะครับก็จะมีอุปนิสัยนะครับที่อ่อนโยนใช่ไหมครับสุภาพ พูดจาไพเราะนะครับรักสงบนะครับทำให้ลักษณะทางดนตรีของภาคเหนือนี่ครับมีความไพเราะ มีความอ่อนหวานและก็นุ่มนวลนะ อันนี้คือภาคเหนือนะครับลักษณะคร่าวๆของภาคเหนือทีนี้ เรามาดูในส่วนองค์ประกอบ นะครับของดนตรีภาคเหนือกันนะครับสำหรับองค์ประกอบแรกเลยก็คือจังหวะนะครับภาคเหนือนะครับส่วนดนตรีของภาคเหนือนะครับนักเรียนจะมีลักษณะที่เนิบช้านะครับอ่อนหวานนะครับแต่ในบางครั้งนะครับก็จะมีจังหวะที่คึกคักนะครับฮึกเหิมเช่น การบรรเลงวงกลองแอวนะครับประกอบการแสดงฟ้อนเล็บนะครับมีจังมีทั้งจังหวะช้านะครับการบรรเลงวงมองเซิงนะครับประกอบการแสดงฟ้อนดาบนะครับจะมีจังหวะที่คึกคักนะครับอันนี้คือองค์ประกอบแรกก็คือจังหวะนะต่อไปองค์ประกอบที่สองก็คือทำนองนะครับ ดนตรีภาคเหนือนะครับนักเรียนจะมีลักษณะการบรรเลงที่บรรเลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้ผู้ฟังนะครับรู้สึกผ่อนคลายนะครับมีความสั้นยาวของเสียงที่สม่ำเสมอนะครับเมื่อใกล้จบเพลงนะครับจะมีการเร่งจังหวะให้ขึ้น ให้เร็วขึ้นนะครับให้เร็วขึ้นและค่อยๆทอดเสียงให้มันให้มันช้าลงจนจบเพลง นะครับอันนี้คือทำนองของดนตรีทางภาคเหนือนะครับ ต่อไปองค์ประกอบที่สาม นะครับก็คือการประสานเสียงสำหรับภาคเหนือเนี่ยจะจะมีการประสานเสียงที่เหมาะสมนะครับทั้งเสียงของดนตรีและเสียงของการขับร้องที่เป็นภาษาเหนือ นะครับและต่อไป ข้อที่สี่นะครับองค์ประกอบที่สี่ก็คือสีสันของเสียงนะครับก็จะมีสำเนียงที่เนิบช้านะครับไพเราะนะครับอ่อนหวานเหมาะสมกับเสียงดนตรีที่บรรเลงนะครับ ต่อไปนะครับองค์ประกอบสุดท้ายก็คือคีตลักษณ์หรือรูปแบบนะครับสำหรับบทเพลงนะครับของภาคเหนือนะครับจะมีความไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวลนะครับและเป็นเอกลักษณ์ ทางดนตรีของภาคเหนือนะครับ ภาคที่สองของประเทศไทยเราก็คือภาคกลางนะครับสำหรับภาคกลางนะครับนักเรียนประชาชนนะครับของทางภาคกลางนี่ส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเช่นการทำนาทำไร่นะครับและมีศิลปวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันระหว่างนะครับทั้งวัฒนธรรมราชและก็วัฒนธรรมหลวงใช่ไหมครับสำหรับวัฒนธรรมภาคกลางนี่จะ สะท้อนนะครับถึงความสนุกสนานนะครับมีน้ำใจนะครับรักความสงบ รับความความสุขความสนุกสนานนะครับซึ่งถ่ายทอดออกมาให้เห็นในรูปแบบของดนตรีพื้นบ้าน นะครับอันนี้ก็คือ ของภาคกลางเนาะ ทีนี้เรามาดู ในส่วนขององค์ประกอบของดนตรีภาคกลางนะครับ องค์ประกอบแรกเลยก็คือจังหวะนะครับสำหรับภาคกลางนะครับจะมีจังหวะที่สนุกสนานนะครับให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายนะครับรื่นเริงนะครับและบางครั้งก็อาจมีจังหวะช้านะครับเช่นการบรรเลงวงกลองยาวนะครับมีจังหวะเร็วสนุกสนานนะครับการบรรเลงปี่พาทย์นางหงส์ในงานศพนะครับก็จะมีจังหวะที่ช้าและโศกเศร้านะครับ อันนี้คือจังหวะนะครับของดนตรีทางภาคกลางเนาะ ทีนี้อันที่สองนะครับองค์ประกอบที่สองก็คือทำนองนะครับสำหรับภาคกลางก็จะมีทำนองที่หลากหลายนะครับเพราะว่า ภาคกลางที่ครูพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีการผสมผสานกันระหว่าง วัฒนธรรมราชและก็วัฒนธรรมหลวงเข้าด้วยกันนะครับทำให้ทำนองมันมีความหลากหลายนะครับ และต่อไปนะครับการประสานเสียงนะครับก็จะมีการขับร้องที่เหมาะสมนะครับกลมกลืนกันนะครับทั้งการขับร้องและการบรรเลงดนตรีนะครับเช่น การขับร้องเพลงไทยในวงวงดนตรีไทยนะครับ อ่า ทีนี้ อันที่สี่สีสันของเสียงนะครับก็จะมีการเอื้อนเสียงสูงเสียงต่ำ การสัมผัสคำระหว่างวรรคนะครับของบทร้องอย่างชัดเจนไพเราะนะครับ อ่ะและองค์ประกอบสุดท้ายก็คือคีตลักษณ์นะครับ สำหรับดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับทำให้ผู้ฟังนะครับมีความสุขอ่ะสนุกสนานนะครับเมื่อได้รับฟังและรับชมเนาะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของดนตรีทางภาคกลางนะครับทีนี้
เทิดทูนไว้เอ่ย เอ่ยรา เทิดทูนเทิดทูน ทูนเทิดทูนเอาไว้เหนือเสียนนบจำเนียนเทิดทูนทูนกระหม่อมแก้วน้อมนำวัฒนธรรมไม่เสื่อมสูญเราศิลปินเกื้อ
ภาคที่สามของ อ่าประเทศไทยเราก็คือภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือภาคอีสานของไทยเรานี่แหละนะครับสำหรับภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นภาคที่มีกลุ่มวัฒนธรรมหลากหลายนะครับเรียนเพราะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีอาณาเขตติดกับประเทศ ลาวและก็ประเทศกัมพูชาติด มีอาณาเขตติดทั้งสองประเทศเลยนะครับทั้งลาวทั้งกัมพูชานะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับเรียน ได้รับอิทธิพลนะครับทางวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านนะครับทำรวมถึงนะครับวัฒนธรรมทาง ดนตรีด้วยนะครับ อันนี้คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคที่สี่ภาคสุดท้ายนะก็คือภาคใต้ นะครับสำหรับภาคใต้นะครับนักเรียนจะเป็นภาคที่มี วัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับผสมผสานกันนะครับคือวัฒนธรรมไทยพุทธและวัฒนธรรมไทยมุสลิม นะครับจึงเป็นผลทำให้นะครับลักษณะทางดนตรีของทางภาคใต้นี่จะมีความแตกต่างกันออกไป จบไปแล้วนะครับสำหรับองค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมเนาะก็ สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือองค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมสำหรับวันนี้ก็เป็นในส่วนขององค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านใช่ไหมครับก็จะมีทั้งสี่ภาคด้วยกันได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคใต้นะครับ
การมอบหมายงานแบบฝึกหัด หลังจากการเรียนออนไลน์ ครูผู้สอน ได้ทำเป็นใบงานแจกนักเรียน เมื่อนักเรียนเรียนออนไลน์เสร็จ ก็ให้นักเรียนทำใบงาน แล้วถ่ายรูปใบงานส่งคุณครูทางไลน์เพื่อให้คุณครูตรวจ สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาที่คุณครูกำหนดได้ คุณครูผู้สอน ได้จัดทำคลิปการสอน แล้วนำไปลงในช่อง YouTube ของคุณครู แล้วนำลิงก์ส่งให้นักเรียนในกลุ่มไลน์เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาได้ ได้กลับมา ศึกษาย้อนหลังและทำใบงานส่งคุณครูผู้สอน